สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มาส่งป๊าป๊าอาดี้นะคะ มาส่งป๊าป๊าอาดี้นะคะ โดยลูกสาวนะคะ ป๊าป๊าอาดี้สกีเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะกลับซูริกก่อนนะคะ ตอนนี้กำลัง เช็คสินค้านะคะ Anyada ซื้ออะไรคะ
อันนี้
อันนี้หรอ เยอะๆเลยอ่ะ Anyada ไปทำอะไรคะ
อันนี้ เดี๋ยวมา
ให้พี่เอมมาด้วยหรอ ไหนไหนจับมาซิไหนอันไหนของ Anyada ไหนขอดูหน่อยสิคะ เนี่ยขอดูโอ้โหไหนดูดูหน่อยดูหน่อยโอ้อร่อยไหมคะ อร่อยมาก ไม่อร่อยเหรอ
ไม่กินต้นไปข้างนอก
เอาไปข้างนอกร้านนั้นอะไรอ่ะร้านนั้นอะไรคะ
อันนี้
ใช่อะไรคะ
เอาไว้ให้ปาก
อ๋อเหรอคะอ๋อนั่นใส่ปาก
โนมาดู
ไหน
นี่
อ๋ออันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ของเราของเราอันนี้ของเราจ่ายเงินแล้วค่ะของเราจ่ายเงินแล้วค่ะ อย่าเพิ่งไปนะคะเดี๋ยวรอป้าป้าดีก่อนนะคะ นี่กำลังคิดเงินนะคะ เอาละอันนั้นล่ะสองอันนั้นล่ะสองอันนั้นของใคร มาสองอันนั้นล่ะคะ ของพี่เอมม่าเหรอของพี่เอมม่าไม่เอาเหรอ
มาเกิด
<laughs>
มาไป
เอาพี่เอมม่าไปด้วยสิ
เพียง
มีไหนของพี่เอมม่ามาเอาหมวกมาให้พี่แมวมาเอาหมวกให้พี่แมวถือมาเร็ว Merci beaucoup ยังไง อ๋อโอเคค่ะโอเคค่ะดี see you ไม่ใช่ see you จู see you in Zurich ค่ะ อัญญาดามานี่นะคะอัญญาดามาอยู่กับพี่แมวที่นี่แล้วมานะคะโอเคค่ะ อาดีบ๊ายบายอาดี เดี๋ยวอาดีมาสกีนะคะ เดี๋ยวอาดีมาสกีกับเรานะคะ Cheers บ๊ายบายแม่ชา see you Zurich ไปค่ะอัญญาดา เราไปช้อปปิ้งต่อเนาะไปเร็วไปทางนี้ไปทางนี้อัญญาดาไม่ใส่หมวกเหรอคะอัญญาดาไม่หนาวเหรอคะ อัญญาดาหนาวไหม อัญญาดาจะรอส่งอาดี้ไหมจะรอบ๊ายบายอาดี้ที่นี่ไหม โอเคแล้วงั้นเดี๋ยวเรารอบ๊ายบายอาดี้แป๊บหนึ่ง เนี่ย Anyada อยากไปหาดีไหม Anyada อยากไปซูริกไหมคะ Anyada ไปบ้านพี่แมวไหม โอเคค่ะ เดี๋ยวไปบ้านพี่แมวกันนะคะ Anyada ไม่หนาวเหรอลูกใส่หมวกไหมอ่ะ ไม่หนาว เก่งจังเลย โอ้โห
Entrée de l'Interrégio 90 pour Martigny, Lausanne, Genève Aéroport, départ 13.
ไม่วิ่งนะคะ <laughs> โอเคค่ะไปเราไปช้อปปิ้งกันแล้ว Anyada ไปช้อปปิ้งไหม Anyada อยากซื้ออะไรคะ Anyada อยากซื้อบงบง Anyada อยากซื้อ
อุ้ยตัวไหนปุ่มปอ
อ๋อตัวบงบงอยู่ที่อาดี้ อ๋อ บงบงอยู่ที่อาดี้อาดี้เอาบงบงไปด้วย <laughs> อาดี้เอาบงบงไปด้วย ไม่ใช่ นี่อยู่ที่พี่แมวไงอยู่ที่กระเป๋า อยู่ที่กระเป๋า <laughs> อยู่ที่กระเป๋าค่ะอาดี้ไม่ได้เอาบงบงไปด้วยค่ะป่ะ Anyada ไม่หนาวเหรอคะ
อุ้ยตัวไหนปุ่ม
แล้วหมวกอะหมวกพังแล้วอะมาหมวกให้พี่แมวถือให้มา บงบงอยู่ที่กระเป๋าพี่แมวค่ะป่ะเดี๋ยวเราไปเดินในห้างกันนะคะ อะไรนะคะ
ไหน
นี่ไงอยู่ในกระเป๋าของพี่แมวไง ไปค่ะป่ะ เปลี่ยนไปด้วยความศรัทธา รู้คุณค่าแห่งเธอเพราะตัวเธอคือกุลสตร
เขาวิ่งี ไปกันปะ
ไปข้างบนค่ะ Anyada รู้เหรอว่ามันอยู่ที่นี่อ่ะ Anyada จำได้ใช่ไหมคะ Anyada เคยมากับพี่แมวพี่เอมม่าใช่ไหม มีนกเยอะๆเลยเหรอ โอ้มีนกเยอะๆจริงด้วย
แต่มันไม่ควร
แต่พื้นมันเป็นน้ำแข็งหมดเลยทำไมนกไม่กลัวเลยเนาะ
ไม่กลัว
นกไม่กลัวเลยเหรอ Anyada จะเล่นอะไรคะเนี่ยมันหนาวมากเลยนะคะ Anyada จะเล่นอะไรคะลูก เล่นอันนี้ หนาวมากเลยอ่ะ โหวันนี้ ที่สนามบิน Sion นะคะมีเครื่องบินเจ็ตมาลงด้วยค่ะ เวอร์วังมากนะคะ ก็น่าจะเป็นคนที่แบบว่า มาเล่น สกีเนาะที่สกีรีสอร์ทนะคะ แต่ตอนนี้เรามองไม่เห็นนะทุกคนค่ะเพราะว่าข้างบน คือแบบเป็นเมฆเป็นหมอกหมดเลยนะคะ อ๋อเปิดประตูรอพี่แมวเหรอคะ ขอบคุณมากค่ะ มัน Anyada ค่อยๆเดินนะลูกมันเป็นน้ำแข็งนะคะ อย่าวิ่งนะ Anyada อย่าวิ่งเลยนะคะเดี๋ยวล้มนะคะเข้าไปข้างในก่อนนะคะตรงนี้คือโอ้โหพอบอกอย่าวิ่งปุ๊บเดินจงกรมทันทีนะคะ ใช่ค่ะ Anyada ไม่หนาวเหรอคะ ยอมใจมากเลย ไหน Anyada อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้นี่เอง <laughs> จ๋า
นะ ทำไมไม่ฝนตก
ข้างในฝนไม่ตกเหรอ
ไม่
อ๋อพี่แมวเข้าไม่ได้พี่แมวตัวใหญ่อะ พี่แมวเข้าไม่ได้ Anyada เล่นเลยพี่แมวไปอยู่ตรงไหนดีนะเดี๋ยวก่อน อ๋อพี่แมวไปอยู่ตรงนู้นดีกว่า พี่แมวไปอยู่ตรงนู้นดีกว่า
ทำไม มา ระวังอันนี้มาทำอันนี้
อ๋อระวังอันนี้มันทำอันนี้มันลื่นได้ใช่ไหมคะ หนาวขนาดนี้นะคะก็ยังจะชวนมาเล่นของเล่นอยู่นะคะตอนนี้ก็อุณหภูมิอยู่ที่2องศาเท่านั้นนะคะแล้วก็มีลมพัดเพด้วย <laughs> Anyada พี่แมวหนาวมากเลย Anyada ไม่หนาวหรอ
ไม่
Anyada ไม่เลยหรอ สมกับลูกป๊าป๊าเลยใช่ไหมสมกับลูกแม่ม้าเลยใช่ไหม คนวาเลอะเนาะอ๋อมัวทำแบบนี้หรอ
ใส่มือกัน
แต่มัวนั่งไม่ได้นะตอนนี้มันหนาวนะ ตรงนู้นน่ะมัวปีนได้ไหมมัวปีนตรงนู้นได้ไหมคะ
นี่
ที่นู่น ที่นี่หลบฝนได้หรอ
จบ
อ๋อไม่ใช่ Anyada จะปีนให้พี่แมวดูใช่ไหม เต็มที่ค่ะ เต็มเหนียวไปเลยพี่ค่ะเต็มที่ไปเลยเธอ Anyada ไม่หนาวจริงเหรอคะเนี่ยพี่แมวไปหาที่หลบหนาวก่อนนะพี่แมวหนาวมากอ๋อพี่แมวรู้ละพี่แมวรู้ละพี่แมวอยู่ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ตรงนี้พี่แมวอยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ค่ะตรงนี้นี่ ใต้ชายคาแบบนี้พี่แมวอยู่ตรงนี้นะ Anyada ระวังตกนะคะ คือพี่แมวรู้ว่า Anyada ไม่ตกหรอกเพราะ Anyada มีความเชี่ยวชาญทางด้านการปีนป่ายแต่ว่า พี่แมวคิดว่าอากาศแบบนี้เราไม่ควรจะเล่นนานนะลูกนะ เดี๋ยวเราไปเดินช้อปปิ้งกันนะคะ Anyada เนาะ เดี๋ยวไปดูเครื่องสำอางให้ Anyada ดีกว่าไหมอ่ะแต่งหน้าดีกว่าไหมอ่ะ ตอนนี้หิมะเริ่มโปรยปลายแล้วนะคะหิมะกับฝนนะคะผสมกันลงมานะคะก็ คิดว่าจะต้องพาน้อง Anyada เข้าไปในร่มแล้วค่ะ แล้วอากาศมันหนาวด้วยค่ะ Anyada คะ ป่ะ เราไปช้อปปิ้งกันดีกว่าป่ะ ไม่ซื้อเครื่องสำอางหรอ ซื้อ makeup ไหมอะ makeup อะ Anyada เอา makeup ไหม makeup คือทำสวยๆไงทำหน้าสวยๆไง ที่พี่แมวแต่งหน้าไงที่บ้าน Anyada ไง Anyada เอาไหมคะไปดู makeup ไหมที่อย่างนี้ที่ makeup ทาตาอย่างนี้จุ๊บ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 
มาม่าบอกไม่
อ๋อมาม่าไม่ให้ซื้อหรอ
ไม่
อ้าว เราจะหลอกล่อไปเลย
มาม่าบอกไม่ไม่ซื้อ
ไม่ซื้อหรอมาม่าไม่ให้ซื้อหรองั้นเราไปดูอะไรอ๋อเราไปดูไข่ไงมาม่าอยากซื้อไข่ไงเดี๋ยวเราไปซื้อไข่ไหม เราไปซื้อไข่ให้มาม่าไหมคะ ทำอันนี้อีกนิดหน่อยนะทำอันนี้นิดหน่อยแล้วเดี๋ยวพี่มาพาไปตรงนู้นนะ อีกนิดหน่อยนะคะ โอเคค่ะ สนุกไหมอ่ะ สนุกไหม ไป let's go
มา
จ๋า ไม่หยุดละค่ะ ไม่อาจจะหยุดได้ ไม่มีอะไรจะมาหยุดยั้งได้โอ้ตาย Anyada น้ำหนักเราไม่ได้ค่ะ น้ำหนักเราต่างกันเยอะ อะไรนะคะ พี่แมวต้องอยู่ตรงไหนตรงนู้นเหรอ ให้พี่แมวนั่งตรงนี้เหรอ จะรอดไหมเอ่ย ไหนดูสิอ่ะลองดู อ่ะลองดูนะคะลองดูนะคะ โอเคค่ะ แค่นี้ก็สนุกแล้วเหรอคะ <laughs> โอ้ยเด็กๆกันเนาะความสุขมีแค่นี้เอง
ไม่ซื้อ
Anyada ลูกฝนตกปะเราไปห้างกันปะเราเข้าไปในห้างกันเราไปช้อปปิ้งกันนะคะ อ๋อ Anyada อยู่ที่นี่ยังไงนะพี่แมวไปแล้วนะบ๊ายบาย พี่แมวไปแล้วนะคะ Anyada งั้นพี่แมวไปแล้วนะคะ หนาวมากเลยค่ะ Anyada ค่ะ นี่ไงเดี๋ยวเราต้องเดินตรงไปทางนี้ไง Anyada ไปลูกมาเร็วเอาตรงนี้ออกไม่ได้อีก ตรงนี้ออกไม่ได้อ่ะ ออกที่ไหนได้อ่ะ ออกที่ไหนได้ตรงนี้ออกไม่ได้ค่ะ ตอนนี้ออกไม่ได้
มา
มา แปลว่า Anyada รู้ใช่ไหมคะว่าที่ไหนใช่ไหมคะ เก่งมาก <laughs> เจอทางออกแล้วค่ะจีจี้พี่ๆทุกคน เดี๋ยว Anyada ไปช้อปปิ้งกับ แม่แมวนะคะไปช้อปปิ้งกันค่ะไป
มาปะไทยมา
พี่โมมัวเปิดให้พี่แมวเหรอขอบคุณนะคะ
ตัวปิด
ขอบคุณมากค่ะปิดให้เขาด้วยนะน่ารักจังเลย อะไรนะอยากได้อันนี้ Anyada ไม่กลัว
กลัว
กลัวไหมคะ ไม่กลัวเหรอ
มันไม่กลัว
เออมัวไม่กลัวโอ้ แล้วอันนี้เราชอบอันนี้นี่กบ
ดู
ไหนไหนให้มันดูหน่อยสิ โอ้โหนี่หนูเลือกของเล่นอันนี้เหรอคะ
ใช่ดู
อ๋ออันนี้เป็น
มันมี
bubble gum ไงอันนี้ Anyada มีแล้ว นี่ Anyada มีแล้ว Anyada จะเอาอันนี้จริงๆเหรอ
ทำไม
ไม่เอาเนาะไม่เอาเนาะ
เอากบ
อ๋อจะเอากบเหรอ Anyada อันนี้น่ารักกว่านะเนี่ย Anyada สนใจแต่อันนี้เหรอ อันนี้น่ารักไหม หรือว่าแมงมุม
ไม่เป็นแมงมุม
อืม
เป็นยูนิคอร์น
ยูนิคอร์นเหรอนี่สวยไหมคะ
ใช่ นี่
ชอบไหม Anyada จะเอาอะไรอ่ะ
ทำไม
อ๋อโอเคนั่งดูอ่ะนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งพักก่อนนะคะ ไหน Anyada เอาไหนคะ
เอา
ไหนไหนขอดูหน่อยสิ
สองอัน
อ๋อนี่สองอันใช่ไหมคะ
อันนี้อันนี้
โอเคค่ะโอเคค่ะไม่เอาแมงมุมนะคะเอาสองอันนี้เนาะ
ใช่ ใช่ มาม่าตัวนี้
โอ้หมอกลัวอันนี้พี่แมวก็กลัวอันนี้นะคะไม่เอานะคะ
ไม่ เอา
ไม่เอานะคะไม่เอานะไป
ไม่เอากับอันนี้
โอ้ย โอ้ยโอ้ยไม่เอาไม่เอาอันนั้นไม่เอาอันนั้นไม่เอาเอาอันนี้เอาสองอันนี้นี่สองอันนี้น่ารักค่ะ
ใช่ อันนี้ไม่กลัว
โอเคอันนี้ไม่กลัวนะคะ
ฉัน ทำไมดูมีแมงมุม มีคนไหม
ใช่ค่ะไปเราไปจ่ายเงินไหมไปจ่ายเงินกันไป ไปจ่ายเงินข้างบนนะคะ
จะมาตัวเขาขึ้น
โอเคค่ะไปจ่ายเงินกันข้างบนนะคะ อันนี้นะคะอันนี้ด้วยนะคะ Anyada ชอบไหม
จะมาใส่อันนี้ข้างใน
โอเคค่ะใส่ข้างในค่ะ Anyada ชอบกระเป๋าไหมคะ
ใส่ตรงนี้
โอเคค่ะใส่แบบนี้นะ
เดี๋ยว
เอาละอันนั้นล่ะคะละอันนั้นล่ะคะถุงนั้นนะเอาใส่ด้วยกันเลยเอาใส่ด้วยกันเดี๋ยวเราไปแกะที่บ้านค่ะ
ไม่ใช่มันเป็นที่นี่
ไม่เอาไม่เอาเอาใส่ด้วยกันเลย ใช่ค่ะใส่ด้วยกันแบบนี้ถูกต้องค่ะรูดซิปค่ะรูดซิปค่ะ โอ้โห ขอบคุณพี่แมวยังคะ
จะคงพี่แมว
ขอบคุณจุ๊บจุ๊บพี่แมวยังคะ จุ๊บจุ๊บพี่แมวยังโอ้โหขอบคุณมากค่ะ ไปค่ะ ไปช้อปปิ้งต่อค่ะ Anyada ชอบช้อปปิ้งหรือยังเนี่ยตอนเนี้ย เมื่อกี้ชวนมาไม่มา ไปช้อปปิ้งไหม ไปช้อปปิ้งไปทางนี้ค่ะ เก่งมากค่ะไปช้อปปิ้งค่ะ ขอบคุณค่ะไป ไปค่ะ Anyada ชอบช้อปปิ้งแล้วยังคะตอนนี้ แล้วเมื่อกี้ Anyada บอกไม่ชอบอ่ะ ตอนนี้ Anyada ชอบยัง Anyada รู้จักช้อปปิ้งไหม ช้อปปิ้งเป็นยังไง
I'm back.
เป็นของเยอะๆใช่ไหม เต็มกระเป๋าเลยใช่ไหม ตอนนี้ชอบแล้วนะคะ ตอนแรกชวนมาช้อปปิ้งบอกไม่เอานะคะ ไม่ชอบ ไปเร็วฝนตกเดี๋ยวเราไปนี่กันเร็วไป ไปแล้วเข้าไปข้างในมาเร็ว ไปค่ะ แม่เลี้ยงลูกดีมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ คือแม่จะบอกว่าเวลานะคะ เด็กๆไปที่ไหนนะคะ เวลาเขามีความสุขนะ อย่างตอนนี้เราซื้อของให้เขาใช่ไหมคะ เขาก็ชอบเนาะ เด็กทุกคนอ่ะชื่นชอบอยู่แล้วล่ะ ของฝากของขวัญอะไรเงี้ย แต่สิ่งหนึ่งเลยนะคะ ที่เขาไม่ลืมนะคะ คือเขาจะคิดถึงป๊าป๊าคิดถึงมาม่าตลอดเวลาเลยนะคะ ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่ารักมากๆนะคะ แมวนี่คือแบบชื่นใจแทนแม่จริงจังเลยอ่ะ แบบว่าแบบ เดี๋ยวไปซื้อของให้มาม่าด้วย เดี๋ยวไปซื้อ ของฝากซื้อขนมให้มาม่าด้วยอะไรอย่างเงี้ย แมวนี่คือแบบโหปลื้มปริ่มมากเลยอ่ะ Anyada หนูแบบคิดเก่งคิดดีมากเลยค่ะลูก หนูได้ของขวัญแล้วหนูต้องซื้อของขวัญให้มาม่าด้วยใช่ไหม ใช่ไหมคะ เดี๋ยวซื้อกาโดให้มาม่าไหม ซื้อกาโดให้มาม่าด้วยเหรอ ซื้อกาโดให้พี่แมวไหม ซื้อกาโดให้ป๊าป๊าไหม ให้พี่เอม่ามีเปล่า
ใช่
ให้ทุกคนเลย โอ้ใจดีจังเลย
ตัว
ให้อาร์ดี้ด้วย ใจดีจังเลย หลังจากที่เราตัดสินใจกันอยู่นานนะคะ ว่าเราจะซื้ออะไรไปฝากคุณพ่อคุณแม่ดีนะคะ เราก็ได้แล้วนะคะ เพราะ Anyada บอกว่าต้องเป็นร้านนี้เท่านั้นนะคะ ร้านที่ Anyada เนี่ยชื่นชอบนะคะ นั่นก็คือร้านเค้กที่สถานีรถไฟ Sion นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะ มีเค้กอะไรบ้าง โอ้ อันนี้มีเยอะๆเลยใช่ไหม อันนี้มีเยอะๆเลยใช่ไหม อันนี้มันเยอะไปไหมอะคะ อันนี้มันเยอะไปนะ ฟันเราจะผุนะ อันนี้ไหมคะ โอ้ยเดี๋ยวเขาจะพัง เดี๋ยวของเขาจะหัก เดี๋ยวของเขาจะหักค่ะ เดี๋ยวเขาจะหักค่ะ เราไปกอดแบบนั้นไม่ได้นะคะ Anyada Anyada จะเอาแบบนี้เลื่อน Anyada จะเอาแบบนี้คะ นี่ Anyada จะเอาแบบนี้ไหม แบบนี้สวยไหม ว้าว มา Anyada ชอบอันไหนคะ เอาไหนให้ป๊าป๊ามาม่า ป๊าป๊ามาม่ากินด้วยกัน
ทำไม
ชอบอันนี้เหรอคะ หรืออันนี้คะ อันนี้เหรอชอบเอาอันไหนให้ป๊าป๊าเอาอันนี้ไหม อันนี้เป็นอนานัส อันนี้เป็นสับปะรด อันนี้เป็นเค้กสับปะรด อันนี้เป็นเค้กเบอร์รี่ Anyada ชอบอันไหน เอาไหนให้ป๊าป๊า เอาไหนให้มาม่า
ทำไมตบอันนี้อันนี้
มัว เอาหนึ่งอัน อันไหนคะ เอาหนึ่งอันอ่ะ ถ้าอันเดียวเอาอันไหน
คนเยอะ
เอาคนใหญ่ทำไมอ่ะ ทำไมต้องเอาคนใหญ่
เอาอันนี้
เอานี้เลยเหรอ อันนี้มันไม่ใหญ่ไปเหรอคะ เอาอันนี้ไหม เอาอันนี้ไหม กินด้วยกัน
เอาสอง
Anyada คะ Anyada ฟังพี่แมวนะคะ ถ้าเราเอาสองอันน่ะ เราจะกินข้าวไม่ได้นะ เราจะต้องกินเค้กนิดหน่อยแล้วเราก็จะกินข้าว เดี๋ยววันนี้เรากินข้าวกินหมูกระทะ
เอาอันนี้
เอาอันนี้อันเดียวโอเค แล้วก็กินด้วยกันโอเคป๊าป๊ามาม่า Anyada พี่เอมม่าโอเค
ทำไม ปวดขา
โอเคไหมคะ โอเคค่ะ
ทำไมปวดขา
โอเคแบบไม่เต็มใจแต่ก็ต้องโอเคนะคะ
ทำไมเยอะๆปวดขา
Anyada มีแล้วนะคะจะมาอีกเหรอ อันหนึ่งอันโอเคหนึ่งอันนะคะหนึ่งอันแบ่งกับพี่เอม่านะ ไม่เอาสองอันนะเอาหนึ่งอันนะคะ เอาอันเดียวเอาอันเดียวเอาไหนคะ เอาอันเดียวค่ะเอาสีเดียวค่ะ สีไหน เอาไหนคะเอาสีส้ม โอเคค่ะอ่ะมาให้พี่มาจ่ายตังค์ก่อนนะคะ
เทียมาสุขี
พี่เอม่าโอเคเอาให้พี่เอม่ากินด้วยกันกับพี่เอม่าโอเคโอเคค่ะ มีเรื่องมาเล่าบอกทุกๆคนเกี่ยวกับขนมนะคะ ขนมที่ว่าเราเรียกว่าเอแคร์นะคะ คือคันนี้นะคะ อันนี้เนี่ยคือเอแคร์แบบว่าแบบ original เลยนะคะ ที่เป็นกลมๆก้อนๆนั่นนะคะ เขาจะเรียกว่าชูครีมนะคะ หรือว่าครีมก้อนนะคะ แต่ถ้าเป็นเอแคร์ origi นะคะ คืออันนี้นะคะ แบบนี้เรียกว่าเอแคร์นะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าบ้านเราทำไมถึงเรียกเอแคร์เป็นก้อนๆกลมๆว่าเอแคร์เนาะ แต่เอแคร์ของยุโรปของแท้ดั้งเดิมเป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราได้ขนมนะคะ ฝากพ่อมัดแม่แอร์ตามที่น้อง Anyada ปรารถนาแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เรากำลังจะเดินทางกลับบ้านของเรานะคะ บนยอดเขานะคะ Anyada นะ Anyada วิ่งตามนกอย่างไรเหรอคะ Anyada กดไลค์กดติดตามก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายกดไลค์กดติดตามก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะพี่ๆสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายจีจี้ก่อนหนาวมากค่ะหนาวมากหนาวไหมคะ ไม่ไหวแล้ว